พิธา ยิ้มแย้มสวมเสื้อลายดอกสีส้มเข้าพรรคประชุมสสก้าวไกล เผย น้องพิพิมให้ของขวัญ หอมแก้มฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบสาม ปี วันที่ ห้า กันยายน หกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางเข้าร่วมประชุมสสณที่ทำการพรรคก้าวไกลโดยในวันนี้นายพิธาสวมเสื้อลายดอกสีส้มทักทายบรรดาแฟนคลับและสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมตอบคำถามว่าได้ของขวัญอะไรจากน้องพิพิมบุตรสาวโดยนายพิธาระบุว่าได้หอมแก้มเป็นของขวัญวันเกิดก่อนจะขอตัวขึ้นไปประชุมขณะที่บรรดาแฟนคลับต่างตะโกนสุขสันต์วันเกิดนายกพิธาทั้งนี้บรรยากาศที่พรรคก้าวไกลมีการเตรียมเค้กวันเกิดเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดนายพิธาในวันนี้ซึ่งปีนี้เจ้าตัวจะมีอายุครบ สี่สิบสาม ปีนอกจากนี้แฟนๆยังได้ทยอยส่งดอกไม้และการ์ดมาร่วมอวยพรวันเกิดนายพิธาโดยมีรายงานว่าในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาแฟนคลับจะร่วมจัดงานอวยพรแต่จะไม่มีการร้องเพลงเพราะอาจขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งได้